อ้าวสวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องพา เอฟ ซี นะครับมาคือเก่านะครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าแดดร้อนมากนะครับผมแดดร้อนมากนะครับก็บ่ประมาท นะครับ บ่มากก็บ่ได้พี่น้อง ถือว่าเป็นหน้าที่เลยล่ะ นะครับ มื้อนี้พ่อพี่น้อง ห้างใหญ่มากจุดต่ำมาก พี่น้อง รังใหญ่มากจุดต่ำมากดุมากพี่น้อง พาไปมึงกันแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้นะ นะครับผม ทางใหญ่อีหลีเลยครับผมบ่เป็นทางน้อยๆแต่ว่าเรื่องหายนะครับเรื่องดุ ครับ พี่น้อง เห็นไหมครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศ กอไผ่ คันหน้าคันแท้พี่น้อง เป็นไม้ไผ่บงไม้ไผ่บ้านนะครับผม นี่ครับผม ครับ บริเวณข้างหน้าเป็นทางเดินของ คนของวัวของควายนะพี่น้องโอ้ยผม นี่แหละครับ ใหญ่มากครับผม ใหญ่จริงๆนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ประมาณสี่สิบเซนติเมตรครับผม นะครับผม ประมาณสี่สิบเซนติเมตรใหญ่จริงๆ พี่น้อง เห็นครับผม ผึ้งหรือว่ามิมช่วงสงกรานต์นี่นะครับ ห้างน้อยห้างใหญ่กับน้ำเต็มหมดพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับผม ใหญ่จริงๆครับ ยันอย่างเดียวคือยันเอานะครับ เอาออกจากช่องไม้ไผ่ไม่ได้พี่น้อง ผม อุ้ยครับผม ผมว่ามันสิสองโลไปแล้วครับผมห้องนี้ นะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากๆนะครับ ระมัดระวังเป็นอย่างพิเศษเลยครับผม ใหญ่จริงๆ พี่น้องครับผม มะนาว เต็มอึ้งตึงเลยพี่น้อง พี่น้องยัน กลัวอย่างเดียวครับ <coughs> กลัวเสียวออกมาบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า ช่องนะครับพี่น้องกับช่องระหว่างไม้ไผ่นะครับกรรไกรผมบ่สามารถ จะตัดได้ ครับ น้อง สามารถจะตัดได้ นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยพี่น้อง ตัวอ่อนสวยงามมากครับผม อืม นะครับ โชคดีนะครับบ่ได้ขึ้น บ่ได้ขึ้นต้นกอไผ่พี่น้องอยู่ห่างจาก สูงจากพื้นดินประมาณประมาณสัก สักห้าสิบเซนติเมตรพี่น้องประมาณนี้ครับผม ครับ ประมาณห้าสิบเซนติเมตรก็แล้วกัน นะครับผม ประมาณห้าสิบเซนติเมตร น้องผม สวยงามมากนะครับ นะครับผม จากเสียวออกมาแล้ว นะครับ เรามึง ครับผม ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากเลย เนาะหนัก ไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลนะครับ หนักมากเลย หนักมากเลยนะครับ นะครับผม นะครับผม กำลังกำลัง ใหญ่จริงๆครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง เกือบสี่สิบเซนติเมตรครับผม น้องครับ โอเคนะครับผม อันนี้พี่น้อง สามร้อยบาท นะครับ ไม่รวมส่ง ผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ